สวัสดีค่ะ หลังจากที่ทุกท่านเรียนหน่วยที่สอง คิดได้ คิดดี คิดเป็น คิดฐานสอง ทิ้งฐานสิบ ผ่านมาแล้วนั้น ทำข้อสอบท้ายบทเป็นอย่างไรกันบ้างคะ หวังว่าทุกท่านคงจะทำได้ มาค่ะ เรามาเข้าสู่หน่วยที่สาม หน่วยที่สาม กฎหมายที่เกี่ยวข้อง การขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวม พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนบุคคลและผลประโยชน์ส่วนรวม มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบหก เจ้าพนักงานของรัฐ กรรมการ ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ เจ้าพนักงานของรัฐ ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติประกาศกำหนด เป็นคู่สัญญาหรือมีส่วนได้เสีย เป็นหุ้นส่วนหรือผู้ถือหุ้นส่วน รับสัมปทานหรือคงไว้ซึ่งสัมปทานจากรัฐ เข้าไปมีส่วนได้เสียในฐานะเป็นกรรมการที่ปรึกษา ตัวแทน พนักงานหรือลูกจ้างในธุรกิจเอกชน ใช้บังคับคู่สมรสด้วย เว้นแต่กรณีที่คู่สมรสดำเนินการอยู่ก่อน คู่สมรส นั้นรวมถึงผู้ซึ่งอยู่กินฉันสามีภรรยาโดยมิได้จดทะเบียนสมรส มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ห้ามมิให้กรรมการ ผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ ผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูง และผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติกำหนด ใดตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบหก ภายในสองปี นับแต่วันที่พ้นจากตำแหน่ง มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ห้ามมิให้เจ้าพนักงานของรัฐผู้ใด รับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด อันอาจคำนวณเป็นเงินได้จากผู้ใด นอกเหนือจากทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด อันควรได้ตามกฎหมาย กฎ หรือข้อบังคับ ที่ออกโดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมาย เว้นแต่การรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด โดยธรรมจรรยา ตามหลักเกณฑ์และจำนวนที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติกำหนด มิให้ใช้บังคับกับการรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากบุพการี ผู้สืบสันดาน หรือญาติที่ให้ตามประเพณีหรือตามธรรมจรรยา ตามฐานานุรูป ให้ใช้บังคับกับการรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดของผู้ซึ่งพ้นจากการเป็นเจ้าพนักงานของรัฐมาแล้วยังไม่ถึงสองปีด้วยโดยอนุโลม มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า การกระทำอันเป็นการฝ่าฝืนบทบัญญัติในหมวดนี้ให้ถือว่าเป็นการกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หมวดหนึ่ง คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หมวดสอง การไต่สวน หมวดสาม การดำเนินการกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่งเฉพาะ หมวดสี่ การดำเนินการกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ หมวดห้า การดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สิน หมวดหก การขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม หมวดเจ็ด การส่งเสริมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต หมวดแปด ความร่วมมือกับต่างประเทศ หมวดเก้า สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หมวดสิบ กองทุนป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หมวดสิบเอ็ด บทกำหนดโทษ เมื่อท่านได้เรียนจบหน่วยที่สามแล้ว อย่าลืมเข้าไปทำแบบทดสอบท้ายบทกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในหลักสูตรหน้า ขอบคุณค่ะ